ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับโครงการสิงห์อาสาสร้างอาชีพเปิดอบรมหลักสูตรการผสมเครื่องดื่มอย่างมืออาชีพ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กล่าวถึงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี กับบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดว่า มหาวิทยาลัยรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ที่บริษัทได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการจ้างงานและสร้างอาชีพ ภายใต้โครงการสิงห์อาสา เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพแก่ผู้ประกอบการในสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ในการส่งเสริมสมรรถนะให้กับนักศึกษา ศิษย์เก่า รวมทั้งผู้ประกอบการในมหาวิทยาลัย ได้ Upskill Reskill และ New Skill เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตนเอง และพัฒนาสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่เข้มแข็ง โดยการเปิดหลักสูตรการผสมเครื่องดื่มอย่างมืออาชีพ เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากครั้งที่ผ่านมา เพื่อเพิ่มทักษะการผสมเครื่องดื่ม พร้อมเคล็ดลับที่จะช่วยลดต้นทุนและเทคนิคการขายในยุค New Normal เพื่อเพิ่มกำไรสำหรับร้านค้าและผู้ประกอบการ ซึ่งนอกจากการเปิดหลักสูตรการผสมเครื่องดื่มอย่างมืออาชีพแล้ว มทร.ธัญบุรียังได้เปิดหลักสูตรอบรมกราฟิกดีไซน์เบื้องต้น ร่วมกับโครงการสิงห์อาสาสร้างอาชีพด้วย ผู้ที่สนใจโครงการอบรมอื่นๆ สามารถเข้าดูข้อมูลได้ที่ www.singasa.org คลิกลงทะเบียนสิงห์อาสา สร้างงานสร้างอาชีพ พรทิพย์อุ่นชาวนา ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
หอการค้าไทยเตรียมหารือกกร.พร้อมจับตาปัญหาการเมืองอาจส่งผลกระทบเศรษฐกิจ นายกาลินสารสินประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงภาวะเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้ายว่าหอการค้าเตรียมจะหารือกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.เพื่อประเมินสภาพเศรษฐกิจโดยรวมซึ่งเดิมทีคาดว่าจะฟื้นตัวดีขึ้นแต่หลังจากมีปัญหาการเมืองที่ยังไม่สามารถมีข้อยุติซึ่งหากเกิดความยืดเยื้อย่อมจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ขณะที่โครงการของรัฐอย่างคนละครึ่งและช็อปดีมีคืนที่นำออกมากระตุ้นการใช้จ่ายช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้หอการค้ายังไม่มีตัวเลขแต่คงต้องติดตามการดำเนินการสักระยะว่าจะส่งผลให้มียอดจับจ่ายเพิ่มขึ้นมากเพียงใด ในตอนนี้ได้สั่งการให้มหาวิทยาลัยหอการค้าไปทำการสำรวจสถานการณ์ของผู้ประกอบการทั่วประเทศว่าจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง หากความคลุมเครือทางการเมืองมีความยืดเยื้อย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอน ขณะเดียวกันเรื่องของนักลงทุนต่างชาติที่เคยสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ลงทุนในไทยนั้น ตอนนี้กลุ่มนักลงทุนต่างชาติกำลังอยู่ในช่วงเฝ้าติดตามสถานการณ์ในไทยอย่างใกล้ชิด และกำลังดูว่าแนวทางการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ปรองดองจะนำไปสู่การหาทางออกได้หรือไม่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี